โอเคกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟัง และก็มิตรรักแฟน เอฟ ซี ของผมด้วยนะครับ วันนี้ก็มีชุดมา Lucky Royale ใหม่นะครับ ทุกคนช่วยแหกตาดูเอาบัตร Lucky Royale ผมหน่อยสิว่ามีกี่ใบอ่ะอืมโอ้โหแต่เป็นชุดที่โคตรสวยอ่ะเฮ้ยเกินไปดูดิเนอะอู้ดูปีกดิ เฮ้ยโอเคสวัสดีครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปสุ่มใช่ไหมล่ะผมจะสุ่มในเมื่อต่อเมื่อทุกคนกดไลค์กด subscribe ให้ผมนะครับถ้าทุกคนไม่กดไลค์ไม่กด subscribe เนี่ยใครที่ไปสุ่มตามผมเนี่ยผมขอให้ไม่ได้เลยนะครับอันนี้เป็นคำซูเปอร์ซีจีนะครับ คือตอนนี้ผม live stream ใน Nimo ที วีนะครับกดเข้าลิงก์ด้านล่างเพื่อมาดูได้เลยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย โอ้ยดูดิดูดิ เย้แต่รู้สึกค่อนข้างที่จะตัวใหญ่ไปนิดหนึ่งนะครับคนดูไปเราไปดูกันว่าวันนี้เราจะสุ่ม เอ่อหมดเพชรสักกี่พันกี่กี่เอ่อหมดบัตรบัตร lucky สักกี่บัตรกันนะครับไป ครั้งแรกหนึ่งครั้งก่อน มาหรือเปล่าอ่ามาทำไป มาดูค่อนข้างที่จะสบายนะผมเฮ้ยไม่ได้แบบไม่ได้ผมว่าต้องกล่องทองไม่ได้ ไปหนึ่ง ไปตัวเองนะคนแนะนำมาครับว่าอย่าไปกดข้ามครับปล่อยให้มันตกเองครับไป อันยังม่วงอยู่ยังม่วงอยู่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยังยังไม่มาดูว่าน่าจะเป็นร้อยเคยได้ไป โอ้ยบัตรนี่มีเยอะมากเลย เออดำดำเนี่ยทองมาขอทองไม่เห็นกองทองมาแล้ว โอ้โหม่วงอีกแล้วคนดูอีหล่าเอ้ยอ้ายยังไม่เคยมักสาวผู้ใดงามเป็นอาสัง โอเคไปอีกหนึ่งที วัดทีทีเนี้ยได้กดสิบทีทีเนี้ยละได้คนดู โอ้โห ไป ได้แน่ได้แน่คนดูได้แน่อือ What the fucking good ไปเดี๋ยวผมละลายบัตรธรรมดาไปก่อนเอ้ยละลายบัตรบัตรหนึ่งใบไปก่อนสัก สามใบนะ เฮ้ย เฮ้ยได้ง่ายเกิน เฮ้ย บ้าหรือเปล่าไว้ชายเกินไปคนดูทำไมได้ง่ายจังอะ รางวัลใหญ่ครับชิวเพนหน้ามือทองกลับมาแล้ว เออสวมใส่แล้วครับ มาแล้วครับ เกินไปทำไมกูโหดจังวะเป็นด้ามือทอง motherfucker เฮ้ย เนี่ยโหด โอเคเข้าสู่เกมไปแล้วเอ้ยเข้ามาสู่ในเกมไปแล้วนะครับท่านผู้ชมดูเลขน้ำโชคผมดิโคตรเยอะอ่ะเยอะจัดอ่ะ บอกเลยเยอะจัดอ่ะผมบอกเลยโคตรเยอะอ่ะเยอะสุดๆอ่ะ โอ้ยค่อนข้างที่จะตึงนะตอนนี้เป็นเวลาเออเพิ่งเข้าใหม่เลยนะครับเป็น นี่เที่ยงคืนมาแล้วฟัก จุดนี้ค่อนข้างที่จะสวยนะครับและแบบ แบบไม่เยอะอ่ะไม่เยอะอ่ะเป็นฟุตที่แบบไม่เยอะอะครับแต่ว่า สวยสวยดิสวยงาม เฮ้ยผมพูดสี่มาแล้วผมบอกสามอีกโอ้โหฟูมันฟักฟูนะ โคตรฟูฟูสุดๆอ่ะ มาดูกันนะครับว่าผมจะเป็นเหยื่อเขาหรือว่าเขาจะเป็นเหยื่อผมกันแน่นะครับ แต่ส่วนมากผมก็เป็นแต่เหยื่อเขาอะครับ เขายิงหัวผมเป้งเป้งเป้งผมก็ตายอะครับ ตาย โอ้ แตก ยาไปทุกคนชิวๆ รู้สึกว่าทางด้านของคนนี้จะคมมากเลยนะครับ แต่ก็ไม่ได้ครึ่งฝีมือผมอยู่แล้ว โอ้โหเยอะจังวะ วิ่งแล้วจ้า เนี่ยผมได้เจอแล้วคนทุกคน อ่าจะยิงฉันไม่เจ็บแล้วนะเพราะว่าฉันมีเกาะซีนะครับ จะยิงติดหัวมากเลย ดาว เออ ดับเบิล อุ้ย ผมทำได้ไงวะ ทำได้ไงวะไอ้เหี้ย สเต็ปนักแข่งบ่นี่สเต็ปนักแข่งบ่นี่เย็ดเย็ดโคตรเท่โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมเจอคนหนึ่งคนหนึ่งแล้วนะครับอ่าเขาโผล่หัวมาอย่างนี้เรียบร้อยผมบอกเลยเป้งเรียบร้อยควาย ผมบอกเลยเรียบร้อยเจอมหาเทพเพิ่มผมเข้าไปก็ธรรมดาครับนี่อย่างนี้ผม คุณมีอีกด้วย หรือว่ามีตัวเดียวไง อ่าเชดฟักอัพแน่ อ่าจะ อ่าหัวโพดนะทุกคนว่ายังไงว่าเป็นเป็นยังไง โอ้ก็เชดฟักอัพดาวไปอีกหนึ่ง ผมจะยัดระเบิดแล้วทุกคนถ้าเขาไม่ช่วยเพื่อนคือเพื่อนเขาจะตายแล้วเขาก็จะตายด้วยนะครับอ่า เรียบร้อยอ่ะตายหมดเฮ้ยไม่ตายหมดว่ะ ตายหมดไหมวะ อืมตายหมดคนดูมาดิคือฝีมือผมเนี่ยไปฝึกมาประมาณเวลาล้านกว่าปีแล้วนะครับที่ผมบอกผมจะเลิกเล่นจริงๆผมไปแอบฝึกมาเออ ทุกคนไม่รู้หรอ อืมเชดฟักอัพนะ โอเคแม่พูดได้ครับตอนนี้คลิปอาจจะสั้นไปนะคลิปนี้คนดูผมว่าผมไม่ค่อยเจอคนเลยอะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมถือว่าก็ยังได้ยิงอยู่นะครับก็ยังเล่นให้คนดูได้ดูอยู่เหมือนเดิมนะครับ คือผมเอาง่ายผมบอกแล้วผมเป็นคนหาคนไม่ค่อยเก่งนะผมหาไม่ค่อยเจอนะคนดูผมพยายามวิ่งไล่หาให้แล้วนะที่ผมหานี่ไงล่ะ เชดฟักอัพ ตรงไหนวะ อ๋อเห็นแล้ว เชดฟักอัพนี่มันอยู่ได้สองวันนี้โคตรโคตร ใครที่หวังจะเก็บแรงตอนกลางคืนนี่ <laughs> ก็ เป็นเรื่องยากมากเลยนะคนดูการเก็บแรงตอนกลางคืนเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบว่า <laughs> ก็น่าจะรู้ๆกันอยู่อะเจอแต่ตึงๆอะ ผมว่า fuck งง ถ้าเจ็บเดี๋ยวผมแนะนำเก็บประมาณช่วงเอ่อสี่โมงถึง เท่าไหร่ถึงประมาณสองทุ่มอย่างเงี้ยผมเจอคนละข้างหน้า ผมจะตายเขาหรือเปล่าวะเขาจะคมก็ได้นะ ผมไม่เจอตี้เลยวะคนดูผมเจอที่สองตี้เอง ไม่ไหนวะ เขาอยู่ไหนเนาะเห็นเขาอยู่ตรงแถวนี้นะ เอาเฮ้ย ไหนล่ะ เกินแกแอบเก่งเกิน อยู่ไหนวะ เฮ้ยเจตาปะมันอยู่ไหนวะเฮ้ย โหอันนี้ค่อนข้างที่จะบีบช้านะครับ ไปไหนแล้วล่ะตัวนั้น เจ้าอยู่ไหนเจ้าออกมาให้ค่าคิวซะเถอะนะออกมาให้คิวดีๆอย่าให้ได้ต้องใช้กำไรกำลังเลยนะ โอ้เขาคิวกันยับเลยว่ะคนดูผมไม่ได้ฆ่าเลยอ๋ออย่าเพิ่งฆ่าไปหมดสิฉันจะทำคลิปแหม เราทำรถซ้ายมือ โอ้โหยิงยาก ยิงยากโพดคนดู แต่ฉันก็จะตามเพราะว่า กูหาคิวไม่เจอเลยไอเวน โอ้เหลือสิบเอ็ดคนแล้วอ่ะคนดูประมาณสองตี้นะสองตี้สามตี้อ่ะ ประมาณนั้นนะครับ แต่น่าจะตี้น่าจะอยู่ไม่ครบหรอกจากที่ผมเดานะ เหลือมาสองตัวไงเต็มที่ ไม่นะกูจะหกคิวไม่ได้นะ อ้าวเดี๋ยวสองตัวกันเลยทีเดียว อุ้ยตรงนี้ก็มีสองตัวโอ้โหตรงไหนก่อนดีวะเอาตรงนี้ก่อนแล้วกัน ตรงไหนเอ่ย ว่าสองชั้นเหรอ แตก มีเราจะขึ้นบ้านวะคนดู โอ้โหกี่ตัววะนะ โอ้ what the fuck งงนะ ไปเฮ้ย ลงดีกว่าคนดู อยู่ข้างบนไม่น่ารอดว่ะวงบีบแล้ว แปดคนสุดท้ายแล้วคนดูทำไงดีมีบ้านตรงนี้หนึ่งหนึ่งคน ตอนนี้ใจเต้นแล้วคนดูขอทั้งค่ะสิบสองคิวก็ยังดีนะอืม มาทุกคนผมจะทำให้ดีที่สุดทุกคน ฮึบไม่มี ไม่มีบ้านคนด้วยนะครับคนตอนที่วงบีบมาไม่มีบ้านคนเลยนะครับ โอ้โหโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเช็ดฟักครับ อุ้ยเกือบตาย โอเคเจาะเกาะโคตรแรง เหมือนจะยิงติดหัวแล้วมั้งน่ะ อ้าวเช็ดฟักครับ อือหือ เกินไปเฮ้ย ผมทำที่สุดแล้วคนดู โอเคถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมไม่มีอะไรแล้วบ๊ายบาย